วันนี้เรามาอยู่กันที่ย่านตลาดพลูครับ ว่าจะมารับประทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยซะหน่อย ซึ่งพิกัดของร้านนี้นะครับตั้งอยู่ริมทางรถไฟ ตรงข้ามกับสถานีรถไฟตลาดพลู แทนจะบอกเลยนะครับว่าใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานแบบนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วอย่างที่เกริ่นไปตามหัวข้อของคลิป ทานร้านนี้ทีไรคิดถึงอากงทุกที ว่าแล้วร้านนี้จะอยู่ที่ไหน รสชาติของก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยสักแค่ไหน สามารถติดตามรับชมได้จากคลิปคลิปนี้เลยครับ
เอาเส้นเล็ก เส้นเล็กแห้ง แล้วก็เส้นหมี่ขาวแห้งนะคะ กินกาแฟ ง่วงนอน อ๋ออ๋อเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พักพัก พักกินกาแฟ
แต่กินกาแฟในนี่
กินกาแฟ
ครับ
เอาน้ำซุปปรุงอ่ะ
ของแม่อะไร
ของแม่เส้นหมี่แห้งไอ้เส้นเส้น
เส้นหมี่ขาวแห้ง
เส้นหมี่ขาวแห้งแทนเส้นเล็กแห้ง
อันนี้ของแทนเส้นเล็กแห้งไม่ใส่ซีอิ๊วดำด้วย
ฮ่าฮ่าเฮียขอบคุณค่ะจ้า
ขอบคุณครับ
ไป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 
แม่ใส่พริกให้แทนหน่อย
โอเคใส่พริกอย่างเดียวเหรอ
ใช่ใช่
อย่าคุย
กับรสชาติของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับลวกเส้นได้กำลังพอดีเลยทีเดียวยิ่งเส้นเล็กแห้งของแทนนะครับแทนตามหาเส้นเล็กแห้งแบบนี้มานานแล้วใส่ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำและคลุกมันอร่อยเข้ากันเลยพอดีเลยครับผมใส่พริกป่นอีกหน่อยน้ำส้มอีกหน่อยรสชาติจัดจ้านได้กลมกล่อมเลยทีเดียวนะครับผมและอย่างที่บอกไปนะครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูซึ่งเป็นลูกชิ้นหมูแบบเพลนๆจริงๆนะครับ ก็คือมีเส้น มีถั่วงอก มีผักโรย แล้วก็มีแค่ลูกชิ้น ได้มีโอกาสคุยกับอาแปะเจ้าของร้านนะครับ อาแปะบอกว่าลูกชิ้นไม่ได้ใส่สารบอแร็กซ์ด้วย แล้วก็เป็นแบบทำแบบวัตถุดิบธรรมชาติแบบไม่ปรุงแต่งสารเคมีเลยนะครับผม แล้วก็แปลกจริงๆตอนที่แทนกับคุณแม่ไปกินเนี่ย คือมีนั่งอยู่แค่โต๊ะเดียวนะครับผม แต่พอเข้าไปเท่านั้นแหละ หันไปอีกทีคือคนยืนรอที่จะมานั่งกินอยู่ในร้านด้วยนะครับผม ก็สรุปได้เลยครับว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยจริงๆนะ
อันนี้ไม่มีครับ ผมไม่เอาอะไม่จัดจัดโอเด็ก ผมไม่ อ่าจ่ายแล้วจ่ายไปแล้วก็ทำให้เขาไปมาเลนเนี่ย ที่ไม่รู้ที่ตายไปทั่วเราไม่ผมไม่ทำ สองทำขอบคุณครับ ผมไม่ทำอันนี้ ผมจะสร้างตัวทมนะตานี้สาธารณะเนี่ยผมไม่รู้นะ คือว่า
มาแล้ว
สองชามเท่าไหร่นะ ชามละสี่สิบ
อ่า โบยจับเขาบอกโบยจับ